Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block it, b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 lock
เสร็จกูแน่
อัดตัวโนหนึ่ง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
ไม่ได้โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษครับ ได้ไหม
ฮะไม่ตายเหรอ ฮะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
โอ้ คารวะหนึ่งในใต้ล่า
อัดตัวโนหนึ่ง
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.